สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้แม่กับลูกมาทำอะไรอีกจ้ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> จ้ะ เอ๊ะ เรนไวนะ
อะไรเข้าตาไม่รู้
เป็นไร
อะไรเข้าตาไม่รู้น่ะเดี๋ยวแม่ดูนี่เมื่อแม่จะออกให้
<laughs> เมื่อกี้นี้ไม่รู้คือมาดีๆก็ให้ เพิ่นว่าได้มากเสียงเขาเจ้าเปิดนั่น ส่วนเด็กหน่อยส่วนของเล่นเด็กหน่อยพี่น้อง ความหมายเพิ่นอยากลงมายัง อืม แย่ อืม
นี่ไง ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตับโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขียวสายงวงเรียกว่างานี่ไง มีหูมีตาหางยาว
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ในแคทเกอร์โลตัสนะคะทุกคน
โลตัสแกลงใกล้บ้านเรานะแม่นะ
ใช่
วันนี้มาซื้ออะไร
พามา ซื้อไอ้ผ้าอ้อมมานา
อืม ไป
อ๋อคุณมาเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับพี่น้อง นะครับ <laughs> มามามา ดึงครับ จะเออ โอ้อยากอยากเฮ็ดจังซี่
มาเด้อมาเด้อ
เออเอาเอาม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 าไปจ้าใส่ป้าให้ยังอันนี้ <laughs> แจะไว้แล้วมันว่า เอ๊ะ เฮ็ดหยังเบิ่งหนูพี่น้อง อะไร
เหลืองวัดสุดเนาะ
เลี้ยงหมดสุดพี่น้องตั้งแต่ลงเท่า ไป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 แม่ไปแล้วเด้เร็ว
มาเด้อมาเด้อ
อ่อนซ่อนยังเนาะพี่น้องมึงดู ไปไปไป ไปแล้วพี่น้อง เอ้ยพี่น้องมึงดู
จือเวทใช่ไหมเน่เน่จือเวท
เอ้ยนั่นนั่นพี่น้อง
อุ้ยบานาน้อย
เออไอ้นางทั้งนี้ว่าเอาเด้ต้องยืนแบบนี้วันนั้น ต้องยืนแบบนี้วันนั้นดอก วันนี้คนก็หลายอยู่พี่น้อง ส้นเสื้อผ้า อ้าแม่เสียตัวนี้คืองามใช่ไหม มอน มอน ตัวละ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้อง สวยอยู่ นี่เสียตัวนี้สวย เด้ <laughs> มานะ เออพี่น้องเพิ่นนะ ยิ้มใส่เด็กน้อยเฮือนก็เพิ่นพี่น้อง เออเจ้ เจ้เจ้เจ้จับลูกจับมันจิล่ม เอามาเต้นนะพี่น้องเต้นแล้วบัดนี้ จับนะ งั้นจะล้มนะ
อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
สวย
มานะเอ้ย แม่เพิ่นเบิ่งเสียผ้าอยู่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเบิ่ง แหมมีความสุขขนาดพี่น้องเลย
โทษนะ
อืมเอาเต้นไหมด้วยลูก เต้นเต้น เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เอ๊ะ ไหนเป้าหมายที่เจ้าจะมาซื้อเหรอ
อันนี้ของเด็กผู้ชายหาเด็กผู้หญิงอยู่นู่น
อ่าโอเคไปมันใกล้สิปีใหม่เพิ่นคือขึ้นเด้ ช่วงนี้งานเต็มอยู่นะแม่เนาะ อยู่ไสก็มีแต่งานเที่ยวดน ว่าเถอะ เต้นนี่บ่นะเต้นนี่บ่นะ <laughs> เป้าหมายมาซื้อหยังกับแม่มื้อนี้
คือพัด
เพิดเพิดเพิดอันไหนเนาะเพิดเนาะ นี่เด็กผู้หญิงใส่ได้ละของเจ้า อืมอืม อันนี้เลยเปล่า
ใช่
อืม
คือจะเอา เอ็กซ์ แอล ดี เอ็กซ์ แอล ก็ใส่ได้ เอ็กซ์ แอล ดีกว่า
อืม แกะ แกะ เอ๊ะ เป็นไร ไม่พอใจอะไรเลย
จับ จับดีๆนะ
จับดีๆนะมันหนีบมือเพิ่นบอก
จับดีๆนะลูกแม่จะค่อยๆเข็นเออ
ไป มานะ มานะลูกก็ มองดูพี่น้องที่มีโปรไฟล์สามคนหน่อยจะไปใส่ ใช่ล่ะอ่ะมานะ
อ๋ออันนั้นเสื้อแม่อันนั้นเสื้อแม่
<laughs> ไปนี่แหละ
อืม
เดินตามพี่น้อง ไอ้ส้นแฟบ คนเดียวแบบใดละของแม่น่ะ
เอ็กแพ็คธรรมดาเนี่ยละ
ใส่ของอย่างเจ้า
easy
อืม
มันไม่มีซัก
อืม
เราสิได้เมื่อไรอันมุกดาหาร บ่มีแนวซักเลย
อืม อันนี้แม่นยังคันแม่นี่แม่ นี่แม่นยัง
คอมฟอร์ต
ว่าแม่นนั่นเขาว่าเฮ็ดอีหยังอะไรแนวซักผ้าหรือปรับผ้านุ่มหรือหยัง
ซักสะอาด
นี่ อืม อันนี้มาหน้ากันอยู่เล่าเป็นซื้อนี่ติแม่ มานะ <laughs> หงทองนางสาวหงทองใครอยู่ประเทศลาวนะ <laughs> แม่ ของปีใหม่ เอ้ยของเอาไปฝากนะพี่น้องเนาะ ฝากพ่อฝากแม่ ฝากญาติพี่น้อง อืม อืม แจ้งมาแม่นั่น
สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาทพี่น้อง มาเลย กินไหมมาม่า
จับเด้ ออีแม่ข่อยเจ้าสิล่มเด้อลูกเด้อ
อันนั้นอันนั้นของอันนั้นของใครเพิ่นอันนั้นของใส่เพิ่นเดิน เห็นว่าพี่น้องเออออกแล้ว ไป
อันนี้แม่จะถอดออก
เอาขึ้นนั่งเองเลยดิบัดนี้ แต่ว่าเมื่อยแล้วพี่น้องนั่งแล้ว <laughs> ไปพี่น้องมงส้นอาหารบัดนี้ ว้าพี่น้อง ปลาหมึกก็จะคือตัดมาเป็นท่อนงามนะวันนี้เนาะ อันนี้ก็คือ ปีกมันบอกพี่น้องบอกไงเลยปะ ปีกกับหนวด อันนี้เป็นหนวดมัน หนวดพี่น้องแล้วก็ กุ้งปลา เนื้อปลานี่จะเป็นสวยให้พี่น้อง อันนี้ปลาอย่างน้อยนี่ เนื้อปลาแพนกาเซียสดอรี่พี่น้อง อันนี้ก็ปลาแซลมอน กระเทียมหัวหอม ครบหมด อ่าแครอทนะพี่น้อง สีมันเคลื่อนกับปลาแซลมอนเลยนะพี่น้องเนาะ มีหัวไทเถา นี่มันแซ่บกินกับลาบงัว กับบักหุ่ง อ๋ออันนี้เต็มเลยพี่น้อง ผักสดๆเลย ควรนะ สดประเภทตลาดเที่ยงครับพี่น้อง อันนี้คือตลาดโลตัส <laughs> เคลื่อนทั้งสั้นบัดเนี่ย เออเมียแล้วอามาตีหัวเจ้าของเนี่ยน่ะ อันนี้ก็ ผสมพี่น้อง ข้าว อันนี้ยังแม่นั่น
ละมุด
ฮะ
ละมุด
อ๋อละมุด อืมละมุดพี่น้อง อืม อ่ะ อันนี้มาอันนี้บ่เคยกินจ้าเกียน้ำมันบ่ลองเกีย
บ่ได้
บ่แซ่บบ่
กินบ่เป็นบ่ฮู้
บ่ อันนี้ก็ขอไว้เป็น ถุงไผ่ถุงมันเป็นแพ็คเลยพี่น้องแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงแอปเปิลเหลืองมีหมด แบบเป็นถุงเลย พี่น้องอันนี้ลูกอะไรไหม งามไหมเขาเรียกลูกอะไรไหมนะ ลูกพลับนำเข้าจากเกาหลีพี่น้องโอ้สวยนี่ยังไง ขาขา
เอาบ่เอาบ่
<laughs> เอาขาวนะครับ ไว้จิ้มตับหุง ถั่วก็มีมีหมดป่านที่ตลาดนัดนะพี่น้อง เปิ่นมีหลาย นี่มันก็ยัง พี่น้องเขาจะแช่กว่าน้ำแข็งอะไรเลยมันจีสดๆเลยว่ามันแช่น้ำแข็งแม่จะว่าเอาอื้อไปกินดิแม่ อื้อก็มีได้นี่ <laughs> ตูน นี่คือปลาทูพี่น้อง ปลาทูครับผม นี่คือปลาซาบะ ปลาซาบะพี่น้อง นี่นี่ยังนี่แม่
คลางปลาหมึก
อ๋อพี่น้องนี่ข้างปลาหมึกพี่น้อง ความจิ้มบึ้มเลย อันไหนก็แม่ นี่ปลาปลาทับทิมนะ สีสันงามเนาะ ปลาแซลมอน พี่น้องใกล้ปีใหม่แล้วเขาเจ้าก็มีอันนี้เนาะ หวานใกล้ปีใหม่เด้จะเอ ทำอะไรจ้ะลูก มานา มานาเอ้ย มานา พี่น้องเป็นเมียเป็นเมียเป็นนางเลยเด่น นี่ของแม่มันซื้อมา นี่ก็หมดเป็นพันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้ขอบอกขอบใจพี่น้องทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุก subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวมาหน้านะเด้อครับเด้อ ครอบครัวสารบริษัทบริษัทมนน้องมาหน้าเฮเด้อพระขายมีหนามเด้อเด้อ เฮเด้อ แม่ลาพี่ลาน้องไงเนี่ย ลาเด้อ
มีสบู่อาบน้ำอยู่บ่ไปเอาสบู่ก่อน
โอเค แชบ ไหนสบู่แบบไหน
พวกอันกระโตนี่ละ
ใครอันนี้บอก นี่ยังหลังเบิ้งนี่ยี่ห้อลาพี่ลาน้องเลย แชบ ตระ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีจ้า
จ้า
มานะ
อย่าเล่นลูกอย่าเล่น
เบิ้งนะพี่น้อง